ตอนนี้นะครับถึง ห้วยอีกที่นะครับเป็นห้วยที่มีอุบัติเหตุมีการเกิด คนจมน้ำนะครับ เยอะมากนะครับ แล้ววันนี้ครับผมครับเป็นคนสุดท้ายแล้วครับที่จะต้องท้าพิสูจน์นะครับ ก่อนอื่นผมขอบอกเลยผมไม่ได้มาลบหลู่ครับ ผมบอกเลย ผมก็กล้าๆกลัวๆครับตอนนี้ ครับเดี๋ยวเราจะมาท้าพิสูจน์ครับแต่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเราจะท้าเรื่องอะไรกัน อ่ะว่าไง
มึงโยนลงไปเนี่ยเดินเนี่ยข้างๆหยิบหินข้างล่างมา
อืม นะครับเดี๋ยวผมจะขอไฟฉายอันนึงนะครับเพื่อที่จะลงไปหยิบหินนะครับ หินอาจจะเป็นกล้องแค่เล็กๆพอนะครับ
สามรอบนะ
เอาดีกว่ามึงแก้ผ้าเลย ลงไปแช่
สามรอบ
ไปแช่น้ำ
เออ
เฮ้ย
มันไม่ลื่นหรอกมันไม่ลื่นหรอกมีเครื่องดูดิ ไม่ไม่หรอกนะอันนู้นนี่คุณนู้นเลยคุณยังลงไปที่เอาเออโอ้โห
ตอนนี้นะครับผมมีความรู้สึกได้เลยนะครับว่า ด้านหลังผมได้มีอะไรบางอย่างนะครับ ร้อนๆนะครับ
ไอ้เนี่ยมันเดินข้ามเลย นะ เดินข้ามเลย ไม่ลื่นหรอก
มันจะทีเลย ไม่เห็นว่ะ ไม่เห็น ไม่เห็น
เดินย้อนกลับเลยครับ
พี่นนท์ พี่นนท์หนีหนีหนี
เดินไปแล้วก็เดินย้อนกลับครับเดินข้างบนนะครับ เดินข้างล่างด้วยเดินย้อนกลับด้วย เดินย้อนกลับมาเลยครับ เดินย้อนกลับมาด้วยครับ ส่องดูฝั่งนู้นด้วยว่ามีอะไรไหม ดูด้วยครับ
เอาจริงปะเนี่ย
นี่นะครับผม
เดินมาเลยครับ
มาครับ
เดินดีๆพี่นัทเดินดีๆ นะ
นี่ เดินเลยไปช้าไปนะเห็นนะ ไปกันนะ
ไอ้นัท หลอกกู ไม่น่าให้ไปฉายไปเลย
มาแล้วมาแล้วสอยสอยใหญ่เลยพี่
ไปเร็วไปให้พ้นโค้งแล้วเนี่ย ค่ะ หายหาย
ตอนนี้ ทิ้งหนึ่งมาสอง โดนทิ้งครับ พอยังพี่พอยัง เฮ้ย ไฟพี่นัทอยู่ไหนวะน่ะ
นั่นไงก็ไฟขาวหน่อย มาแล้ว
มาแล้ว